เป็นปีชงของอุตสาหกรรมรถยนต์ไม่ใช่แค่ประเทศไทยนะเยอรมนีก็ปีชงของอุตสาหกรรมรถยนต์ในที่สุดเนี่ยแบรนด์หรูหราอย่าง Audi ประกาศปลดพนักงาน 4,500 คนเลยฮะหลังจากที่บอกแล้วว่าจะปลด 3,000 คนและปิดโรงงานผลิต EV ในประเทศเบลเยียมงานนี้เลขมาออกที่เยอรมันนะครับ Audi นะครับก็เป็นแบรนด์รถยนต์หรูหราที่อยู่ในเครือของ Volkswagen AG คนที่เล่นรถคนที่รู้จักรถก็จะรู้จักกันดีนะครับว่า Volkswagen AG เนี่ยเป็นแบรนด์หลักเขาเรียกว่าแบรนด์มหาชนสำหรับคนเยอรมัน แต่เขาก็จะมีแบรนด์ในเครือของเขาไม่ว่าจะเป็นทั้งระดับหรูหราตั้งแต่กลางจนถึงบนสุดที่เรียกว่า Super Luxury Bentley อย่างนี้เป็นต้น Porsche อย่างนี้เป็นต้นนะฮะหรือว่าจะ Audi นะครับแต่คราวนี้หวยมาออกที่ Audi ครับเนื่องจากว่าบริษัท Audi เนี่ยครับอันนี้แถลงเองเลยนะครับไม่ต้องรอบริษัทแม่นะฮะประกาศปลดพนักงานครั้งใหญ่ 15% และส่วนใหญ่นี่จะมาบอกปลายปีกันด้วยนะฮะบอกปลดพนักงานใหญ่ 15% รู้ไหมฮะกี่คน 4,500 คนนะฮะ ถึงแม้ว่าการปลดจำนวนนี้จะเยอะมากและเป็นครั้งใหญ่แต่ Audi เขาก็พยายามที่จะปลดจำนวนพนักงานตรงนี้ 4,500 คนเนี่ยที่ไม่ได้เป็นพนักงานที่เกี่ยวข้องโดยตรงกับสายพานการผลิตรถยนต์ฟังดูแล้วมันอาจจะช่วยได้ระดับหนึ่งนะครับทีนี้ใน 4,500 คนจะตกงานที่ไหนตกงานที่เยอรมนีครับกับโรงงาน Audi ที่อยู่ในเยอรมันนะครับเท่าที่ดูแล้วปรากฏว่าในจำนวน 4,500 คนที่จะตกงานครั้งใหญ่ถึง 15% ในเยอรมันนี่นะฮะจะมีพนักงานประมาณเกือบครึ่งหนึ่งหรือ 44% ของจำนวนที่ตกงานเนี่ยประมาณ 2,000 คนเนี่ยนะครับจะต้องถูกปลดออกจากงานซึ่งตรงนี้อยู่ในสายงานการพัฒนาหรือว่า development ของ Audi มันเกิดอะไรขึ้นกับ Audi ครับแล้วมันเกิดอะไรขึ้นกับแบรนด์ระดับหรูละนั่นก็แสดงว่ากำลังซื้อระดับข้างบนเนี่ยมีปัญหาชัดแล้วใช่หรือไม่คำตอบคือถูกนะครับดังนั้นสิ่งหนึ่งที่ตอนนี้เขากำลังเปิดเจรจากันอยู่นะครับก็คือทั้ง CEO นะครับทั้งผู้บริหารของ Audi แล้วก็จะคุยกับพนักงานตัวแทนพนักงานของบริษัท Audi ในโรงงาน Audi ที่อยู่ในเยอรมนีนะครับสิ่งที่เขาคุยกันหมายความว่าอะไรทราบฮะเจรจาถึงผลตอบแทนที่จะได้รับจากการปลดพนักงานในครั้งนี้คือยังไงก็โดนปลดนะครับทีนี้ประธานเจ้าที่บริหารของบริษัท Audi คือนายเกอร์นอร์ด ดอร์เนอร์นี่นะครับได้ออกมาพูดถึงสาเหตุในการปลดพนักงานครั้งนี้ของ Audi ซึ่งถือว่าครั้งใหญ่มากเลยนะจะส่งท้ายปลายปีของ 2024 กันอยู่ละเหตุหนึ่งก็คือผลการดำเนินงานในไตรมาสที่ 3 โดยเฉพาะกำไรจากผลการประกอบการในไตรมาสที่ 3 ตกต่ำอย่างมากและเกินคาด ตอนนี้สถานการณ์ของแบรนด์อุตสาหกรรมรถยนต์ในยุโรปเนี่ยนะครับจะเจอเกี่ยวกับเรื่องผลประกอบการชนิดไตรมาสต่อไตรมาสที่ย่ำแย่ลงไปเรื่อยๆและนั่นเป็นสาเหตุหนึ่งที่เขาตัดสินใจได้เร็วที่สุดนะฮะหลายคนพูดติดตลกเลยนะครับว่าทีเวลาปรับเปลี่ยนรถออกแบบรุ่นใหม่เนี่ยให้แข่งขันกันได้ทำช้ามากแต่ที่เวลาปลดพนักงานเนี่ยทำเร็วเหลือเกินนะครับทีนี้สิ่งที่ CEO เกอร์นอร์ด ดอร์เนอร์ของ Audi นี่นะครับออกมาพูดถึงเรื่องนี้ก็เพราะว่ามันตกจริงเพราะกำไรนะครับไม่ใช่ยอดขายคือยอดขายก็ตกอยู่แล้วเนี่ยครับมาสะเทือนถึงกำไรอีกต่างหากเนี่ยทำให้กำไรไตรมาส 3 ตกต่ำกว่าที่คาดเหตุผลก็แน่นอนครับต้นทุนคุณสูง ต้นทุนในการผลิตรถยนต์หรือความสามารถในการทำกำไรของ Audi ขณะนี้มีปัญหาจริงๆครับนอกจากนี้แล้วเนี่ยครับสิ่งหนึ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่า ก่อนที่จะถึงข่าวเมื่อคืนว่าปลดพนักงาน 4,500 ที่เยอรมันเนี่ย เมื่อ 31 ตุลาคมเนี่ย Audi ประกาศไปแล้วว่าจะปิดโรงงานที่เบลเยียม ซึ่งโรงงานแห่งนี้เนี่ยผลิตรถ EV 100% ในสายพานการผลิตที่เรียกว่ารุ่น Q8 e-tron นะฮะและการปิดตรงนั้นก็ปลดพนักงานที่นั่น 3,000 เพราะฉะนั้นมันจะมีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นจากการปลดพนักงานในเบลเยียมของ Audi ซึ่ง CEO เขาก็ยอมรับว่านี่มันเป็นค่าใช้จ่ายที่สูงเหมือนกัน ปัจจัยตัวที่ 3 คืออะไรครับกลับไปตรงที่ผมพูดไงว่าพอเวลาจะพัฒนารถ EV ของค่ายยุโรปเนี่ยช้ามากหนึ่งในนั้นก็คือการพัฒนาซอฟต์แวร์ที่มีความจำเป็นจะต้องใส่เข้าไปในรถ EV ในรุ่นที่เรียกกันว่า Q6 e-tron ช้ามาถึง 2 ปีเต็มๆนี่ไง ด้วยความล่าช้าของการออกผลิตภัณฑ์หรือซอฟต์แวร์ที่ต้องใส่เข้าไปในตัวของรถ EV นี่นะครับดังนั้นแล้วเนี่ยนะครับก็เลยทำให้การประกาศตัดสินใจปลดพนักงานครั้งใหญ่ 15% เกิดขึ้นในเยอรมนีรอบนี้น่ากลัวจริงๆสำหรับทางค่ายของ Audi นะครับเป็นอันว่าจาก 31 ตุลาจนกระทั่งมาถึง 8 พฤศจิกายนระยะเวลาเพียงแค่ประมาณสัปดาห์เศษๆเท่านั้น Audi ปลดพนักงานทั้งหมดรู้ไหมครับกี่คน 7,500 คนภายในสัปดาห์เศษทั้งเบลเยียมและเยอรมนีนะครับนี่ก็ยังคงเป็นสัญญาณของปีชงของค่ายรถยนต์สหรัฐอเมริกาโทษฮะของทางเยอรมนีและยุโรปเนี่ยนะครับซึ่งยังเป็นประเด็นปัญหาที่น่ากังวลกันต่อไปนะครับ